สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ปากช่องนะครับผมทุเรียนโคราชนะทุเรียนปากช่อง อุ้ย ฝนจะลงแล้วครับแล้งมาหลายเดือนมากเลยวันนี้มาเช็คเนื้อนะครับ เช็คเนื้อเช็คเนื้ออ่านี่คือแปลงน้องดาเนาะแปลงน้องดา เอ่อปลูกอยู่เจ็ดร้อยต้นนะครับเป็นลูกค้าของเจ๊หนูเขาชะเมานะครับผมฮะ เจ็ดร้อยต้นอืมประมาณนี้ เจ็ดร้อยต้น ก็มีอยู่หลักๆในวิวสี่รุ่นนะเจ๊ สี่รุ่น รุ่นไหน อ่ะ
รุ่นแรก
ไหนรุ่นแรก อ๋อนู่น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 ข้างบนนู่นรุ่นแรก รุ่นแรกข้างบนนู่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 น หนามนี้นะครับก็จะตัดได้ประมาณยี่สิบพฤษภาไปแล้วเนาะ อ่ารุ่นแรก อันนี้รุ่นสอง นี่นี่อันนี้รุ่นสองร่องหนามยังเขียวอยู่
ยังไม่เต็มร่าง
ยังไม่เต็มร่างนั่นแหละคือมันยังไม่เต็ม ประมาณนี้ รุ่นสอง รุ่นอู้มีหลายรุ่นมากรุ่นสามก็รุ่นเนี้ยรุ่นน้องลงมาหน่อยนะครับประมาณนี้ มีมันทุกรุ่นนะเก็บหมดทุกรุ่นเลยสามสี่รุ่นเก็บหมด อันนี้ยังไงเอ่ย อ๋อนี่ นี่รุ่นไหนเนี่ยรุ่นแรกเขาเหรอ ผมไม่รู้รุ่นไหน ปนกันเปะปะไปหมดนะครับนี่ถือว่าติดดีนะ อันนี้คือเป็นแปลงที่ใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับโดยเจ๊หนูเขาชะเมานี่แหละ คือออกมากี่รุ่นเก็บหมดเลยแล้วก็สลัดทิ้งไปก็เยอะแบบนี้นะครับเพราะเป็นทุเรียนที่ให้ลูกปีแรก นะครับ วันนี้มาเดินเดินเช็คเนื้อเช็คหนาม ว่ารุ่นแรกที่จะตัดได้เนี่ยประมาณไหน นะครับ ต้นนู้น นี่ต้นนี้ เนี่ยเราใส่ทุเรียนทำใบเราใส่ทุเรียนดูใบทำใบ คุณเจมายังน่ะ อุ้ย ชน นี่เป็นสายทุเรียนทำใบนะครับใบแน่นใบเต็มเห็นภายนอกเนี่ยเหมือนกับมันไม่มีลูกเนาะมาดูข้างในดินี่ นี่ดูข้างในดิ เต็มต้นนะ ปีที่แล้วเนี่ยติดติดไม่เยอะนะครับปีนี้ก็ มาวางการจัดการให้นะครับติดพึบพับเลยดูดินี่ ทรงลูกก็สวยนะไม่ได้เก๊ไม่ได้ขี้เหร่ประมาณนี้ นี่ อ่าหนามนี้นะครับ นี่หนามนี้หนามเนี้ยก็ประมาณปลายปลายเดือนพฤษภานะครับผม เมื่อกี้มากรีดเช็คเนื้อแล้วดูสีผิวดูหนามนะครับ นี่แหละคือ เออเดี๋ยวก่อน ฝนจะลงแล้วฮึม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  อืมเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็ทยอยลงให้ฟังนะครับเพราะว่า ฝนเริ่มตกแล้วฝนเริ่มลงหมดแล้วอ่ะ เจ๊เรียกมาดูนี่เจ๊หนูเขาชะเมา ดูอะไรเจ๊ อ๋อ
เจ้าของสวนบอกไม่ค่อยติด
อ๋อ เจ้าของสวนให้มาดูบอกว่ามันไม่ค่อยติด แล้วดูดิ ดูดิ เขาบอกว่ามันไม่ค่อยติด แขวนอยู่เพียบเลยนะครับ นี่ เนี่ยไม่ติดของเขา
บอกไม่ติด
หลอกให้มาดูหรือเปล่าเนี่ย หลอกให้มาดูเนี่ย ดูดิ ดูดิบอกว่าหลอกไม่ค่อยติด
ให้เขาก็แหงนออก
เขาเห็นมันร่วงเจ๊เนี่ย ดูดิ มันร่วงมันสลัดทิ้งแบบเนี้ย ไม่สลัดทิ้งมันไม่ทันพี่มันเนาะ
มันตีรุ่นน้อง
มันถีรุ่นน้องทิ้งนะครับ แต่ไอ้รุ่นพี่ที่มันแขวนอยู่เนี่ยไม่ใช่น้อยนะ ดู แต่ละต้นก็เกือบห้าสิบแล้วมั้งนี่ เกือบห้าสิบลูกนะครับ แทบทุกต้นแหละ มีทุกต้นเลย ดูดิ พาไปเดินดูทุกต้นก็ได้ เห็นไหมนี่ ต้นนี้ก็ไม่น้อยข้างบนเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นนั้นก็มี นี่ อ่า ดูข้างนอกเหมือนไม่มีลูกดูข้างในดิ นี่ เพียบเลย เห็นไหมนี่ ต้นนี้อีก นี่ เห็นไหมนี่ ทุเรียนปากช่องนะครับ ทุเรียนโคราช แล้วก็สายพวงด้วย แขวนเป็นพวงเลย แบบเนี้ยนะครับ สี่ลูกแบบเบ้กๆเลย ไซส์ประมาณสักสี่โลนะครับ เก็บหมดเลยนะ รุ่นใหญ่ก็มี ประมาณนี้ เดี๋ยวขอคร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับ เพราะว่าฝนเริ่มลงมาแล้วครับ เดี๋ยวฟ้าจะลงเอานะครับผม นี่ก็พาให้ดูว่าเป็นการจัดการแปลงนะครับ ของเจ๊หนูเขาชะเมานะครับ มา consult ให้คำปรึกษาที่โคราชนะครับ เป็นทุเรียนปากช่องนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ นี่ เจ๊ เจ๊บ๊ายบายหน่อย โอเค